สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายเปรียบเทียบกันนะครับผมระหว่าง Redmi Note 8 Pro กับตัว Poco X3 Nfc นะครับ <laughs> มาช้ามากแต่มาแน่นอนนะผมก็พอดีสองตัวนี้เป็นรุ่นที่ฮิตมากๆเลยนะครับผมในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เอาไปเล่นเกมหรือเอาไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสเปคเขาสุดจริงๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีเล่นเกมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็ดูวิดีโอให้ดูก่อนนะครับผมว่าสองตัวเนี้ยเปรียบเทียบกันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอันนี้
Okay.
คือหมุนโชว์เลยนะครับผมคือของ Poco มันจะเข้า ค่อนข้างใกล้กว่านะครับผมก็คือเลนส์เขาเนี่ยจะอยู่ต้องขยับออกไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปถ่ายกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างไป
ทางฝั่งของด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Poco X3 Nfc นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น Redmi Note 8 Pro นั่นเอง ถ้าเกิดว่าถ่ายตอนที่มีแสงแบบนี้เนี่ยคือทั้งคู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมถ่ายออกมาเนี่ยรูปสวยแล้วก็สีสันเนี่ยคมชัดนะครับผมสีเนี่ยอิ่มแล้วก็สดมาก แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายตอนกลางคืนหรือว่าย้อนแสงมากๆเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะ อันนี้เรามาดูรูปภาพโดยรวมกันก่อนนะครับผมป้าถ่ายในอาคารหรือว่าร้านอาหารเนี่ยก็จะต้องอ่านิดนึงนะครับผมเพราะว่าแสงมันเนี่ยค่อนข้างน้อยอาจจะมีหม่นบ้างนะ ดูภาพอาหารกันบ้าง ภาพอาหารเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยสีสันจะต่างกันเยอะมากพอสมควรเลยนะครับลองมาดูภาพเลนส์วายเปรียบเทียบกับ ultra wide ก่อนดีกว่าอันนี้เลนส์วายนะครับผมแล้วก็ ultra wide นี่ก็ทั้งคู่เนี่ยเวลาผมถ่ายนะครับก็จะเปิด เอ ไอ แล้วก็เปิด เอช ดี อาร์ อัตโนมัตินะครับก็คือให้มันเนี่ยแสดงทั้งคู่เหมือนกันแล้วก็กดถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอันนี้ออกจากกล้องเลย
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรูปถ่ายเดี๋ยวลองมาดูวิดีโอการสั่นกันบ้างดีกว่าคือตัว Poco เนี่ยเขามี อี ไอ เอส นะครับผมแล้วก็ยังสามารถเปิดการสั่นพิเศษได้อีกแต่อันนี้เราไม่ได้เปิดการสั่นพิเศษนะอันนี้ก็เป็นการสั่น อี ไอ เอส แล้วก็ตัวเครื่อง default มาเลยแล้วก็ของ
Okay.
Redmi Note 8 Pro เนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นะครับผมแล้วก็ไม่มี อี ไอ เอส ด้วยจะสั่นนิดนึงนะ นี่แต่ก็ถึงกับราคาที่ ให้มาเนี่ยคือแบบว่าสเปคจัดเต็มแล้วก็คุ้มค่ามากแล้วนะครับผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่สายเกมเนี่ยยังเอามาเล่นได้อยู่นะครับอ่า โอเคแล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีเลยแล้วก็ทั้งคู่นี่มี slow motion เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าพวกถ่ายวิดีโอพิเศษหรือว่าตรงเพิ่มเติมในโหมดต่างๆเนี่ยของ Poco จะเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะอ่ะตะกี้มีรูปภาพนิดนึงนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับไปดูรูปถ่ายกันต่อหน่อยดีกว่า
แล้วก็รูปถ่ายตอนที่สวยที่สุดเนี่ยก็คือตอนที่มีแสงแดดนะครับผมถือว่าทั้งคู่เนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลย แล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างอิ่มแล้วก็สดมากเลยนะครับผมก็จะเห็นว่าของทาง Poco เนี่ยมันก็จะให้ความนุ่มละมุนแล้วก็สีค่อนข้างอิ่มตัวมากกว่านะครับส่วนของ Redmi Note 8 Pro เนี่ยเอามาถ่ายอาหารหรือว่าเอามาถ่ายสิ่งของหรือว่าตึกอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคแล้วก็สวยเลยแต่ถ้าเอามาถ่ายคนเนี่ยอาจจะต้องปรับโทนสีนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอกล้องหน้าของทั้งคู่นะครับนี่ใกล้นิดนึงนะโอเคก็ตอนนี้น่าจะไม่ได้ย้อนแสงเนาะตามแสงอยู่
สีของ อันนี้อะไร
อันนี้ Note แปด Pro
Note แปด Pro ดูแบบ contrast เยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ไหมมันมืดกว่านิดนึงใช่ไหม
ใช่ มืดกว่าแล้วก็ตัว Poco จะแบบ
สว่าง
contrast ต่ำ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้มีตัวสีโดดขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
น่าจะไม่ได้เข้มมาก
อ่าใช่ <laughs> เป็นไงบ้าง
หอฟูไม่เกี่ยว
<laughs> โอเคครับผมแล้วก็ตอนเนี้ย Poco X3 Nfc มันก็ลดมาเยอะมากแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มกับราคามากเลย ก็ยังแนะนำอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่า
ทำไมมันใส่ได้ไม่ตรงสักที
นี่ <laughs>
งง
โอเค เดี๋ยวไปดูรูปเซตต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป
ทั้งคู่เนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์หลัก หกสิบสี่ เมกะพิกเซลเลยนะครับ ก็คือความละเอียดเนี่ยสูงมากๆ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ของ Poco จะได้มาที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ส่วน Redmi Note 8 Pro เนี่ยจะได้มาที่ แปด ล้านนะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์ macro สอง ล้านเท่ากัน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor สอง ล้านเท่ากันนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ ยี่สิบ เมกะพิกเซลเท่ากันนะครับผม แต่ด้วยความที่สีสันเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างแบบว่าเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม เพราะว่าตัวแบรนด์หรือว่าค่ายที่เขาเอากล้องมาเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันนะ อย่างของ Poco X3 Nfc เนี่ยจะใช้ของทาง Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ก็คือสีเนี่ยค่อนข้างสวยผมชอบมากเลย ส่วนของเซนเซอร์ Redmi Note 8 Pro เนี่ยก็จะใช้เป็นของ Samsung จี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ
อ่ะ <laughs> ดมกันแล้ว
แล้วก็รูปทั้งหมดที่เราถ่ายมานะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปตัดสินใจดูได้เลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความชอบก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยงบถึงผมก็แนะนำ Poco X3 Nfc อยู่นะครับ แล้วก็ตัว Note แปด Pro เนี่ยสำหรับใครที่จะซื้อไปเล่นเกมหรือว่าซื้อไปใช้ทำอะไรอย่างเงี้ย เล่นมัลติมีเดียอะไรพวกเนี้ยมันยังโอเคนะครับผม ทุกวันนี้เราก็จับต้องอยู่แล้วราคามันเนี่ยก็เข้าถึงง่ายมากเลยนะครับ ด้วยความที่ชิปมันเป็นสายเกมอยู่แล้ว แต่ส่วนใครจะเอาไปถ่ายรูปก็แนะนำ
Okay.
Poco นะครับ ด้วยความที่มันยังเล่นเกมก็ได้ดี แล้วก็ถ่ายรูปก็สวยด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีจุดสังเกตอยู่อย่างเดียวที่ผมได้ใช้มาก็คือน้ำหนักนะครับผม มันค่อนข้างหนักไปนิดนึงนะ แต่มันก็แลกมากับแบตขนาดใหญ่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ fast charge สามสิบสาม วัตต์กันเลยทีเดียว อันนี้ก็ถือว่าโอเค ยอมได้นะครับผม เนี่ยทั้งคู่ก็ยังถ่ายรูปตอนกลางคืนออกมาได้สวยนะครับผม นี่ก็เก็บแสงแล้วก็มี night mode ทั้งคู่เลยนะครับ สวยงามมาก
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Poco X3 Nfc กับ Redmi Note 8 Pro ครับผม เธอชอบตัวไหนมากกว่ากัน
เราจากเมื่อกี้ที่ดูรูปใช่ไหมก็จะชอบตัว Poco มากกว่าค่ะ เพราะว่า สีสันนะค่อนข้างจะเป็นสไตล์เรา ถ้าเกิดว่าใครจะไปดูรูปของเราคือมันไม่ต้องเอาไปแต่งหรือปรับอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นโทนที่เราใช้อยู่แล้ว
<laughs>
Okay.
อ๋อโอเค อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ ก็คือชอบตัว Poco X3 มากกว่า อันนี้เราก็ใช้ไมค์ของทั้งสองตัวนี้เลยนะ โอเคครับผม อ่ะลองเดินดูหน่อย เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังแล้วกัน ก็ตัว Poco เนี่ยจะออกมาทีหลังแล้วก็แพงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว Note แปดเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมแล้วก็ยังมีคนสนใจอยู่เยอะมากๆ แล้วก็มีคนถามเข้ามานะครับผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสีหรือว่า
Okay.
พวกความชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะเราก็ลองไปดูกันนะครับผมว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน อันนี้ก็จะวัดแสงค่อนข้างจะมีวูบวาบบ้างนะครับผมก็คือตอนเนี้ยมันค่อนข้างสว่างมากตรงพื้นหลังอ่ะแล้วก็ข้างในอ่ะเราอยู่ตรงที่มีตึกบังนะครับผมแล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะ balance กันเท่าไหร่นะฮะ อ่ะโอเคครับผม นี่ชัดเจนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยเราก็ถ่ายก็ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปตรงที่แบบว่าแสงมันเปลี่ยนบ่อยอะไรขนาดเนี้ยเออ
เห็นรถไฟไหม
ไหนเห็นอยู่ เออเห็นรถไฟแต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยไปแล้ว <laughs> โอเคกลับมาดีกว่ามา ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็เอามาเทสให้ดูกันสนุกสนุกนะครับผมโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ เอ้ย กดกระดิ่งไว้ให้ทุกคนติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย